ปลาตะเพียนแม่ไข่นะครับ พี่น้องครับ ไข่ทุกโตเลยครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บครับ ไข่ล้นเลยครับนี่ อันนี้ก็ไข่นะครับ พี่น้องครับ นี่ตัวนี้ คุณผู้ชมเบิ่งไข่มันเด้อครับนี่ ไข่ อื้อหือ แล้วก็เขาเอิ้นว่ากบอัวบ่ครับเนี่ย
อัวกบค่ะ
กบอัวหรือว่าอัวกบ
ไข่เต็มท้องนะคะ
โอ้ ไข่เต็มท้องเลยครับ ตลาดชุมชนหนองใหญ่ ตำบลหนองใหญ่
ค่ะ
อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
บริเวณนี้คือบริเวณบ้านหยังครับนี่
ตรงนี้อยู่บ้านกวนค่ะ
บ้านกวน ตำบลหนองใหญ่เนาะ
ค่ะ
อันนี้กบอัวบ่ครับเนี่ย ตอนนี้กบอัว
จ้ะ
แล้วคุณผู้ชมดูปลาที่แม่ค้าเอามาปิ้งนะครับ โอ้ มีแต่ไข่เลยครับ ปลามาจากไสครับเนี่ย
บ้านเรานี่แหละจ้า
ปลาบ้านเรานี่บ่ครับ จ้า มาจากเขื่อนนี่บ่
จ้า
เบิ่งคุณผู้ชมนี่แหละ เดี๋ยวผมสิซื้อไปจักไม้หนึ่งนะครับ พี่น้องครับ เอาแบบแม่ไข่เลยครับ เป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ ตลาดชุมชนหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่แม่ค้าเพิ่นกำลังย่างอยู่ ไข่ทุกโตเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดมากๆ ครับ น่ากินนะครับพี่น้องครับ ตลาดชุมชนหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ นี่แม่ค้ายกโชว์ให้ดูเลยครับ ปลาไข่ไข่ ปลาอีหยังครับแม่ค้า
ปลาตะเพียนจ้า
ปลาตะเพียนไข่เนาะ เอาละครับพี่น้องครับ รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ